สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออดอย V1 นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้จะชวนในการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับใน EP ที่ 4 กับ Binance กับโอกาสนะ โอกาสในการทำเงินนะ ก็นี่อยู่กับ ORDI COIN ไม่ได้เลือกถูกหรือเปล่านะ ตัวย่อก็ ORDI นะ ก็จะเป็นเหรียญกับ AI นะ เหรียญตัวนี้ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมในไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะ ไปดูกราฟกันสักเล็กน้อยนะ เหรียญตัวนี้เนี่ยก็ราคาเดิมก็อยู่ประมาณสัก 2.2 2.3 นะ ก่อนเข้าปี 2024 เนี่ยก็อีลอน มัสก์ทวิตถึงเหรียญ AI แล้วก็พูดถึงเหรียญตัวนี้ทำให้ราคาเหรียญตัวนี้จากประมาณ2ดอลลาร์เศษก็พุ่งไปถึง 20 แล้วก็พุ่ง 40 60 จนแบบสูงสุดประมาณ 120 นะ ค่อนข้างร้อนแรงแล้วค่อยๆปรับตัวปรับลงการเทขายของตลาดนะตอนนี้ก็ประมาณเดือน 3 นะนี่ ทะลุไปถึง 120 นะตัวนี้นะ แต่ในนี้มันบันทึกแค่96 US นะ ก็ราคาล่าสุดก็ตอนนี้ก็ประมาณ45 นะ49 US เกือบ50 นะตัวนี้ก็ นี่เมื่อถ้าไปดูเมื่อประมาณสักนี่นะ2วันที่แล้วราคาตัวนี้นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ประมาณ3 4 3 5 3 6 นะวันนี้ก็ทะลุไปถึงแบบ49 นะ ทะลุไปถึง49วันนี้ค่อนข้างร้อนแรงนี่ก็ปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะ แต่แนวโน้มขึ้นสูงกลับไปที่ 100 เหมือนเดิมนะ ไปดูข้อมูลคร่าวๆตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญเกี่ยวกับ AI นะ AI นี่ตัวนี้ก็ บน CoinMarketCap มูลค่าก็พันล้านนะ volume ใน 24 ชั่วโมงตอนนี้ก็เกือบแตะ 400 ล้านเป็นอันดับที่ 24 บวก volume บวกขึ้นมาประมาณ 160 ล้านถ้าไปดูตรงนี้นะ เมื่อก่อนมันจะเห็น ตรง2ดอลลาร์นะตอนนี้มันไม่เห็นแล้วนะเมื่อก่อนผมดูอ่ะไปมัน ก็พุ่งทะยานเนี่ยนะดูที่ volume เนี่ยก็ volume ไม่ธรรมดาขึ้นมาแบบ ถึงจะร่วงนี่ก็ volume ก็ระดับ100 ล้านตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ400 ล้านแล้วนะ จากราคาดีดกลับนะ ก็เป็นโอกาสที่จะทำเงินได้นะผมก็ซื้อไว้ทั้ง OKX แล้วก็ Binance นะ เดี๋ยวมาดูกันสักเล็กน้อยอันนี้ Binance ก็ตัวนี้ที่ผม ซื้อไว้นะ ซื้อทั้งฟิวเจอร์แล้วก็ Margin นะ ก็ได้กำไรพอสมควร2วันนี้นะไม่เยอะนะซื้อ10กว่าดอลลาร์แค่นั้นนะไม่ซื้อเยอะแยะอะไรเพราะเราไม่มีเงินนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะกับเหรียญ AI นะ Audi นะเขียน ORDI นั่นเองขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปจะมีลิงก์สมัครนะก็ Bitkub Chain เว็บไซต์คริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ Binance ไทยนะ Binance จี๊บ2อันนี้ก็รองรับจากกลต.ถูกกฎหมายนะเว็บไซต์คริปโตอันดับหนึ่งเว็บไซต์คริปโตอันดับ2ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย